เดี๋ยวลองเบิ่งครับ เอาบ่ค่อยกินบ่คือจั่งใด มีคนอยู่เนาะ สวัสดีครับผมเดี๋ยวครับเพื่อนพี่น้องมื้อนี้พามาเยี่ยมพ่อใหญ่สีดอกคำแสนนะครับ ช่วงนี้ <laughs> นะครับหน้าเราก็อยู่นี่แหละครับเลี้ยงหลานอยู่นะครับ เสียงลมอาจสิแรงแหน่นะครับเพราะว่าหนาวเหลือเกินครับช่วงนี้ทั้งหนาวทั้งเบิ่งเสียงแต่ลมนะครับลมแรงอีกต่างหากนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะหายตกมันแล้วนะครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ อาหารมื้อนี้บ่ทันเห็นมีเลยนะครับ นี่ก็สามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วนะครับเพราะว่าหน้าหนาวนี่ค่ำเร็วนะครับพ่อแม่พี่น้อง สี่โมงแป๊บเดียวก็มืดแล้วนะครับ บ่มีอาหารเลยควานอิ่ม อืมผอมลงผอมลง หิวหิวนะครับขอนะ ขอ แต่ไม่มีอาหารเลยพ่อใหญ่ <laughs> อ้าวอ้าว พ่อใหญ่ไม่มีอาหารกินเลย ควานอิ่มก็ ไปเฮ็ดงานนะครับควานอิ่ม บ่ว่าง ยังไปซอยไอ้งานเขาอยู่นะครับ พ่อใหญ่หัวคือเป็นแบบนั้น ทายาหรือเปล่า ตกลงหายไม่หายนี่พ่อใหญ่ คือมีอาการหงุดหงิด อ้าวอ้าว บ่มีอาหารนะครับเลยหงุดหงิดนิดนึง นะครับ ไม่มีอาหารไม่มีอาหารพ่อใหญ่เลยหงุดหงิด ลมก็แรงอีกโอ้ย เดี๋ยวนะครับ ถามแล้วก่อนตัดหญ้าตัวใดได้ น่ะตัดตัดหญ้าตัวนี้ได้บ่ครับ สักหน่อยหนึ่ง ตัดให้เราแม่นเมืองเราคือหงุดหงิดแฮงแม่ เราสิตัดให้ตัดให้เรานะครับ เออ บ่ครับ การเรางุนงิดพอครับ
ค่อยมีเนาะหาหยาก กินได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งครับ เอาบ่ค่อยกินบ่คือจังได
มันมันเด้อปุ่นสีมันเข้ามาตามใบมันนะ
อ๋อเหม็น เหม็นขี้เหม็นเหี่ยวเขา
เออ มันก็เลยบ่ค่อยกิน พุ่นไปตัดด้านพุ่นมันตัดกิน
เดี๋ยวลองเบิ่งครับว่าเขาจะกินไหม มันเขา งุดงิดงุดงิดไหม
มันมีแล้วหมดกิน
อืม
เจ้าของเขาก็บ่ทันมา ตัดด้านทั้งพุ่นมันตัดกิน
ด้านใดครับ
นะ
อ๋อสวนพุ่นนะ อ๋อครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ
คนเขาบ่กินบ่เลย นี่ นี่ก็ตัดไว้มันมากินเขาบอกเขา
อ๋อ
มัน ขี่มันใส่เข้ามานี่เด้
ครับเหม็นขี้เหม็นเหี่ยวเขา
ก็เลยบ่ค่อยกิน
เออเออ
พุ่นไปตัดด้านมันกิน
อ้าวกินบ่ ลองเบิ่งจะกินบ่ อ้าวตกลงหายตกมันยังนี่
หายแล้ว
หายแล้วคือมีอาการแบบนี้อีกแล้ว
แต่มันคันเด้เนาะก็เลยได้เอาออกเบิ่งอยู่
อ๋อ อ๋อ
อันเขาว่าเขาสิเอาออกอยู่ เขาถ้าเบิ่งอีกมื้อสองมื้อก่อนนะ
อ๋อครับ
เขาเลยเอาออก มันคันนะมันบ่ได้ถูต้นไม้ต้นไหล
อ่าแม่นแม่นอยู่ครับ
สามสี่เดือนแล้วเนาะ
ครับ ผมเออว่าอยู่หนังเขาดำแห้งนะครับ
เออ
หนังเขาดำแบบ บ่ได้ขัดบ่ได้ถูนะครับ
อืมถ้าขัดถูมันสิงามเงาเลย
ครับ
นี่บ่ได้ขัดได้ถู
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัดให้ หาของกินหิว
ก็ดักเทนั่นนี่บ่
นี่บ่ครับ
เออตัดได้บ่
เออเดี๋ยวตัดเยอะครับ อ่ะเบิ่งกันเบิ่งพ่อใหญ่ไปของพรางนะครับเดี๋ยวขอตัดหญ้า ให้ พ่อใหญ่ก่อน มีคนอยู่เนาะ อ๋อ อ๋อ แม่นครับ กินอีกบ่ล่ะอ้าวกินแล้ว โอ้ไปใหญ่คำแสนหนักแล้วครับหนักแล้ว แม่นอยู่ครับ หนักแล้วพ่อใหญ่
ยามเช้ามาสั่นยิกๆหนาวแห้งไหน
บ่
ก็ก่อไฟให้ตัว
อ๋อ
มันเข้าแล้วเนาะ มันหนาวแห้งแห้งมันสั่นยิกๆๆๆเลย
ครับถึง ดูครับที่เขาจุดไฟก็มีอยู่ครับ แต่อาการแบบนี้ ไม่เห็นบ่ครับหนัง ตัวของเราเป็นสีดำแห้งนะครับแบบกับแบบ มีลายมีหยังว้าย หมด <laughs> หนาวควยหมดโอ้ บ่ายนี้ เราอยากคัดนะครับแต่บ่ทันมีเวลา คัดไอ้ตัวนะครับเพราะว่านานแล้วบ่ได้คัดเนาะนาเนาะ นะครับนี่ แต่
ต้องคัดแล้วก็ลงน้ำ
แม่นครับ อันนี้เขาบ่ได้บ่ได้ตก
อยากลงน้ำมันก็นอก
บ่ได้ตกมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
หายแล้ว
หายแล้วนะครับ แต่อยากคัดเนื้อคัดตัวให้สะอาดนะครับ ฟังฟังเลย <laughs> เก็บกินเก็บกินครับ เออ
กินอยู่ตัว
เก็บกินหิวดิทั้งหิวทั้งคัน โอ้ฟังแต่เสียงลมนะครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ลมแห้ง นี่แหละครับมื้อนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ ว้าย ลมแห้งต้องขอโทษขออภัยนะครับ ทั้งหนาวทั้งลมช่วงนี้ ผมว่าอยู่เป็นหยังไอ้ เนื้อตัวเขาคือดำแบบดำผิดปกติ ที่ไหนใดเขาบ่บ่ได้คัดนะครับ
เขาก็ได้คัดมันเลยถึงสีมันบ่งาม
ครับ บอกง่ายๆกับถ้าเป็นคนก็มีแต่ขี้ไคลอะ <laughs> นะครับ มีแต่ขี้ไคลเวลาเขายืดออกมานี่เช่นเป็นการๆเลยนะครับ นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชมพ่อใหญ่ สีดอคำแสน
ก็เอาลงน้ำแล้วก็คัด
อือ
ล้างให้
แม่นอยู่ ว่างก่อนจังมือสองมือบ่น่ะ
มันก็ตาเฮ็ด นั่งเฮ็ดงานให้หมู่ตกงานนำการโอเฮ็ดบ้านนั่นน่ะ
อ๋อบ่ทันแล้วอยู่ มื้อใดอาบน้ำโทรไปบอกผมหน่อยเด้อบอก ไอ้พันอิ่มเนี่ย
จ้าเดี๋ยว
เออบอก มื้อใดเอาลงไปเล่นน้ำบอกผมเนี่ย เล่นอยู่ไสครับนี่
บางเทื่อก็ น้ำมูลว่าเรานี่มีน้ำ
อ๋อต้องเบิ่งก่อนเนาะ
มันมีมองลง บางเทื่อก็ถ้าเบิ่งสภาพมันมี
อ๋อเออสะพานแต่สิกล้าลงบ่แค่นั้นแหละ หม้องนี้
ก่อนเคยลง
อ๋อ
แต่มันบ่มีมองก็เห็นน้ำเนาะมีแต่ผักยังลงเต็ม
แม่นอยู่ครับผักจอกผักหยังเต็มอยู่
นอกจากไปลงน้
เราก็หิวอยู่นะครับเนี่ย ให้เรานิดนึงแต่เราก็มีอาการคัน แต่หญ้ามื้อนี้บ่ทันมีเลย
หายากนะ
เอ้ยเสียงลม
ตื่นยามเช้ามากก็ไม่ได้มีหา
บ่
ซื้อไว้อยู่แต่ มันน้อย
อืม
มันจะมีอะไรแต่มันบ่ สั้นกว่านี้
บ่ครับ
แต่ก็บ่กล้าตัดหลายนะยานมันหมด
แม่นอยู่ครับให้มื้อละ
หายากนะ
ให้
มันหนาแรงเลยเนาะ
ให้แบบจำกัดแล้วซุมื้อ
อืม
มื้อละ สองสาม รถประมาณนั้น แม่นบ่ครับ
มือหนึ่งรถหนึ่งก็ดีแล้ว
บ่ <laughs> มื้อหนึ่งรถมื้อหนึ่งรถหนึ่งก็ดีแล้วว่าซั่น
แต่ก่อนก็มีบักนัดเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
หมดเกลี้ยงเลย เขาก็บ่ได้แจกหยัง
บ่ครับ หมดแล้วเนาะ
แต่คนก็สิให้มีหลายก็
ต่อไปยิ่งถึงหน้าแล้งแฮ่งแต่สิลำบากไปหน้า แฮ่ง
ลงมือกันเนี่ย
ครับแฮ่งแต่โควิดก็ ระบาดระลอกสองอีกแล้วโอ้ยตาย
ไปไสก็บ่ได้
ไปไสก็บ่ได้นะครับ
ตกงานก็ ก่อนหมู่ก่อนพวกเขานั่นบ่มา
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมพ่อใหญ่ศรีดอคำแสนนะครับ เดี๋ยวมื้อใดถ้า ว่างตรงกันผมจะมาถ่ายตอนเราอาบน้ำขัด ถู ชวีวันให้นะครับ เพราะว่าเนื้อตัวนี้ดำแห้งเลยนะครับเหลือเกินนะครับเพราะว่ามีแต่ขี้
เป็นเดือน
มีแต่ขี้ไคลแล้วนะครับเบิ่งอะเป็นการการอยู่
เดือนแล้ว
เป็นการการเราอยากเล่นนะครับอยากถูตัวถูหยังไว้ซั่น นานแล้วนะครับ โอเคนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมพ่อใหญ่ศรีดอคำแสนนะครับมาเบิ่ง
ต้นก็ดับ
ฮะ มื้อใดพุ่นละอาบน้ำอาบหยังถึงสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกนะครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งได้เลยนะครับเนื้อตัวแบบ ว่าง่ายมีแต่ขี้ไคลอ่ะเบิ่งหม้อง นี่นี่นี่ครับ มีแต่ขี้ไคลทั้งนั้นเลย
น้ำมันสิไหล
แม่นครับ
เขาสิเอาน้ำมันจะนั่นเห็นบ่น่ะแค่นั้น
จักไหลบ่ไหลติ
บ่หมดมือนี่
บ่
นี่เปิดไว้เมื่อวานเลยน่ะนี่หมดมือบ่ไหลเลย
อืม
ไฟก็ดับอีกต่างหาก
ดับตั้งแต่เช้านะครับมื้อนี้ไฟดับตั้งแต่เช้า บ่รู้ว่าสิมาตอนใดนี่ตอนนี้ก็สิสี่โมงแล้วนะครับ
อืม
อ้าวอ้าว เดี๋ยวกินอีกเดี๋ยวควานอิ่มเอามาให้ตอนแลง อ้าว ขอขอนะครับหิวทั้งหิวทั้งคัน <laughs> นะครับทั้งหิวทั้งคันโอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อพี่น้อง ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชม เยี่ยมเยียนช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปกับผู้ใหญ่ซีดอคำแสนนะครับ ไป อาบโชว์ว้ายลม อาบโชว์ลูกโชว์หลานหน่อย <laughs> ขี้ไคลเต็มโต๊ะแล้ว นี่เกือบท่วมสร้างเลยนะครับ ครับหนาวดิ อากาศหนาวแล้วก็ลมแห้งครับซุมื้อ
สององศาบ่
ครับอากาศเปลี่ยนช่วงนี้ ประมาณนั้นแหละครับสิบสองประมาณนี้แหละ